อันนี้เป็นการ test ไฟสระว่ายน้ำ ที่ควบคุมต่อการควบคุมแบบผ่านมือถือนะครับ ก็คือนี้คือต่อหมดแล้ว แล้วก็ จะทดลองเปิดไฟนะครับ นี่อันนี้คือเปิดไฟแล้วนะครับ ก็ไฟเนี่ยเป็นแบบ จุดตำแหน่งควบคุมเนี่ยเป็นแบบตรงกลางอยู่ ไฟมันจะแสดงสีแบบนี้ ทีนี้เรากดไปที่เลื่อนไปที่สีเขียว นี่ครับ ไฟมันก็จะเป็นสีเขียว หรือเราจะเลือกแบบข้างล่างก็ได้ ถ้ากดสีแดงเลย มันก็จะเป็นสีแดง อันนี้คือแดงเลย เหลืองครับ เขียว ฟ้าอ่อน อย่างฟ้าอ่อนนี่คือเป็นการผสมสีระหว่าง เขียวกับน้ำเงิน แล้วก็ต่อไปเป็นแบบน้ำเงินเลย แล้วก็ชมพูม่วงเข้ม ประมาณนี้ ทีนี้ตรงนี้เราก็สามารถควบคุมได้ อย่างเช่นว่าจะเอาฟ้าอ่อนๆ พอมันกินเข้าโซนสีเขียวหน่อยก็จะมีสีเขียวด้วย สีน้ำเงิน สีม่วงด้วย น้ำเงินด้วยอย่างเงี้ยครับ โอเค ทีนี้จะเป็นการ test แบบ เป็นโหมดของมันที่มันจะขยับเอง อันนี้เป็นโหมดของมันนะครับ ตัว M คือโหมด Speed แล้วก็ Effect ก็เป็นการเปลี่ยน ตามจังหวะ ที่เขาเซตไว้ อันนี้คือโหมด 1 ถ้าจะให้ช้าลงแล้วก็เลื่อน speed ให้ตัวเลขเยอะขึ้น มันก็จะช้าลง ถ้าไม่ชอบแบบนี้ก็คือเปลี่ยนเอฟเฟกต์ แสงมันก็จะเปลี่ยนไป ถ้าเราเปลี่ยนโหมดมันก็จะเป็นโหมดอื่นแบบอื่นครับ ถ้าจะให้เร็วก็ speed 1ทีนี้กระพริบเป็นดิสโก้เลย อันนี้แบบกระพริบแบบปุ๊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 บอันนี้หมด5ครับ ก็ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ปิด ผ่านมือถือ ปิดแล้ว